สวัสดีครับพี่เมอร์เอง สวัสดีพี่ๆนะครับ ซัมเมอร์ครับวันนี้เปิดรายการด้วยซัมเมอร์ ในช่อง Jacob Maya นะครับวันนี้ บรรยากาศครึ้มมากไม่มี แสงอะไรเลยเป็นครึ้มๆเพราะว่าตอนแรก ฝน ปล่อยๆไปแล้วใช่ไหมพี่เมอร์ใช่ไหมเกือบไม่ได้ออกมาเล่นเลยไปเรา ไปเตรียมตัวเจชีเป็น เจชีทำอะไร <laughs> เจชีทำอะไร เจชีทำอะไรไม่รู้ แต่รอคุณแม่นานมาก <laughs> อ่านะ อ่ะกระโดดน้ำเนาะกระโดดน้ำไหมกระโดดน้ำแล้วเนาะ น่าจะได้อยู่ หรือว่าไม่โดดดี ไม่โดดดีกว่าเนาะ ไป อ่ามานะ หนึ่งอ่ะอันนี้ไม่โยนอย่างนี้ อย่าปีนเด้ออย่าปีนเด้อหนึ่งสอง สามตึงตึงว้ายเดี๋ยวโดดแฮะ <laughs> ไอ้ทำได้เมื่อ โดดน้ำสิดอกอืม อือ โอ้ยเปียกน้ำเนาะชิตาเนาะ อืม ไหนดูสิ โอ้ยเราไปเล่นนี่กันดีกว่าไป เร็ว <laughs> ไป ไปเล่นข้างไปไปเล่นข้างคอกหมูไป เออเจชีเดินไปเลยเจชีเดินไปเลยมาเร็วมาฝั่งนี้เร็ว อ่ะเด้อ หนึ่ง สอง สามไปเลย ไปได้ <laughs> มือได้หวะ <laughs> เจชีทำอะไรคะ ขวด ขวดหยัง ขวดหายยังคะ มันคืออะไรมันอ้วกหนูเมื่อวานหรือเปล่าลูก ฮะคนงาม หูปูปะเนาะบ่แมน พี่เมอร์ลูกบอลแล้วลูก เจชี ตามติดชีวิตเจเจชี ปีนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตึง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 สาวอ้วน ตึง <laughs> สาวผู้อ้วน เหนียวมวนเสยบัดนี้ ไหนไหนลูกบอลน่ะ อ่ะพี่ชีฝากพี่ๆติดตามคลิปเราหน่อยเร็ว พี่ๆจ๋าฝากติดตามคลิปพี่ชีกับพี่เมอร์ด้วยนะ ที่ช่อง Jacob Maya ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากพี่ๆด้วยนะคะ พวกหนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ไม่สนใจเลยเว้ย